ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ลงพื้นที่อำเภอเสลภูมิ มอบวัสดุส่งเสริมอาชีพ แก่ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติด ตามโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดิน วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ลงพื้นที่อำเภอเสลภูมิ ติดตามผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติด ที่ได้รับวัสดุประกอบอาชีพ แก่ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดในกิจกรรม ยี่สิบห้า พฤศจิกายน วันกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยมีนางราณีวงลุน พัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด นายอำเภอเสลภูมิ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ร่วมให้กำลังใจที่บ้านหวาย ตำบลภูเงิน อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด โดยได้มอบของและให้กำลังใจ นายสมศักดิ์ พฤกษชาติ บ้านเลขที่ สิบ หมู่ สอง ตำบลภูเงิน อำเภอเสลภูมิ ซึ่งได้มอบรายการวัสดุช่างหินเจียเล็กขนาด สี่ นิ้ว หนึ่ง ตัว พร้อมตู้เชื่อมเล็กขนาดถือได้ หนึ่ง เครื่อง และนายวินัทศรีจันทร์ บ้านเลขที่ แปด หมู่ สี่ ตำบลภูเงิน อำเภอเสลภูมิ ซึ่งได้มอบรายการวัสดุช่างเลื่อยตัดไม้ ในโอกาสนี้นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ได้กล่าวให้กำลังใจ เพื่อให้ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติด มีอาชีพ มีรายได้ ซึ่งเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน พร้อมสานพลังความร่วมมือ ขจัดยาเสพติดให้หมดสิ้นจากสังคม สร้างความรักความอบอุ่น และความเข้มแข็งในชุมชนต่อไป